สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เวลาข่าวของท่านกับข่าวสามมิติวันนี้พฤหัสบดีที่ เก้า สิงหาคมนะครับ วันนี้เราจะเริ่มด้วยปัญหาการฮั้วประมูลระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับบริษัทเอกชนที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษลงพื้นที่ที่นั่นเพื่อค้นหาพยานหลักฐานนะครับ วันนี้นายธาริศเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษพร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่นะครับเข้ายื่นคำร้องต่อศาลร้อยเอ็ดเพื่อขอหมายค้นห้างหุ้นส่วนจำกัดร้อยเอ็ด แอล เอ Engineering เพื่อค้นหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสมยอมในการเสนอราคาการจัดจ้างโครงการต่างๆขององค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าโครงการขุดลอกคลองโครงการก่อสร้างถนนในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดอาจจะมีการสมยอมในการเสนอราคาหรือฮั้วประมูลงานรวมทั้งสิ้น ยี่สิบห้า โครงการวงเงินรวมประมาณ สี่สิบแปด ล้านบาท การเข้าตรวจค้นครั้งนี้มีนายนิคมธารมนผู้จัดการบริษัทให้ความร่วมมือในการตรวจค้นโดยยอมรับว่าเป็นบริษัทของตนเองประมูลด้วยตนเองไม่มีเอกชนหรือนักการเมืองเกี่ยวข้อง นายธาริศอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษบอกว่าจากการสืบสวนพบว่ามีสามบริษัทต้องสงสัยว่าตกลงร่วมกันในการเสนอราคาโดยหลีกเลี่ยงการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรมซึ่งมีความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ นอกจากนี้หากพบว่าเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดมีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดจ้างดังกล่าวจะดำเนินการโดยไม่ละเว้นแต่จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ คณะอนุกรรมการตรวจสอบโครงการแทรกแซงราคาหอมแดงลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าคดีหอมแดงเน่าที่ศรีสะเกษรอบที่สองนะครับพบการทุจริตเกิดขึ้นหลายขั้นตอนและมีนักการเมืองอยู่เบื้องหลังกระบวนการทั้งหมดด้วยนะครับ นายอุบลศักดิ์บัวหลวงงามประธานคณะอนุกรรมการตรวจสอบโครงการแทรกแซงราคาหอมแดงของกระทรวงพาณิชย์ลงพื้นที่ศรีสะเกษเพื่อตรวจสอบกรณีองค์การคลังสินค้าหรืออคส ทำการรับซื้อหอมแดงจากเกษตรกรเอาไว้แต่ต่อมาหอมแดงเน่าเสียจำนวนกว่า หนึ่งหมื่น ตัน โดยพบว่าเหตุการณ์นี้เป็นการทุจริตอย่างชัดเจนเนื่องจากกระบวนการจ่ายเงินรับซื้อหอมแดงปรากฏรายชื่อเกษตรกรที่แจ้งขอรับเงินช่วยเหลือจากกรณีประสบภัยพิบัติได้นำหอมแดงมาขายให้กับทางอคสด้วยทั้งที่ไม่มีที่ดินปลูกหอมแดงบางรายได้เงินไปกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทถึง หนึ่งล้านห้าแสนบาทนอกจากนี้ปริมาณการรับซื้อหอมแดงที่สูงถึง แป ดพันหกร้อยหกสิบหก ตันแต่แม้แต่มีอยู่จริงแค่ หกพัน ตันเท่านั้นครับล่าสุดคณะอนุกรรมการยังพบหลักฐานการรับซื้อหอมแดงรอบสองมีนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องกับการสั่งการให้อคสจ่ายเงินให้เกษตรกรผู้ปลูกหอมแดงทั้งหมดแม้บางคนจะไม่มีผลผลิตอยู่จริง และมีชื่อไปขอรับเงินช่วยเหลือจากกรณีประสบภัยพิบัติก็ทำให้เกิดการแจ้งยอดและทำหลักฐานเท็จขึ้นมาทำให้ศูนย์งบประมาณไปกับการรับซื้อหอมแดงกว่าเจ็ดร้อยล้านบาทแล้วเพราะฉะนั้นภาครัฐต้องดำเนินการทางวินัยและเอาผิดและทางอาญาด้วยนะครับกับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ศาลจังหวัดปัตตานีอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาวางระเบิดโรงแรม ซี เอส และยิงทหารที่อำเภอมายอนะครับส่วนรองนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะจะลงพื้นที่เพื่อติดตามปัญหาในวันพรุ่งนี้พลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภารองนายกรัฐมนตรี ขออภัยครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับพร้อมด้วยรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยครับผู้บัญชาการทหารบกและรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะลงพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้พรุ่งนี้เพื่อประชุมต่อเนื่องจากการประชุมเชิงปฏิบัติการแก้ปัญหาเมื่อวาน ขณะที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีบอกว่ายินดีรับฟังความเห็นจากทุกฝ่ายรวมถึงความเห็นจากพรรคฝ่ายค้านซึ่งมีสสในพื้นที่ผ่านเวทีรัฐสภาเพื่อแก้ปัญหาภาคใต้และยังระบุว่าเป็นปัญหาละเอียดอ่อนที่ต้องให้ทุกหน่วยงานทำงานร่วมกันการให้รัฐมนตรีลงไปในพื้นที่ ก็เพียงการให้รัฐมนตรีลงไปในพื้นที่ดูแลเพียงคนเดียวตามที่ฝ่ายค้านเรียกร้องนั้น เชื่อว่าไม่สามารถแก้ปัญหาได้ครับเช่นเดียวกับที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีบอกว่าการมีรองนายกรัฐมนตรีสามคนดูแลปัญหาภาคใต้จะไม่กระทบโครงสร้างหน่วยงานเดิมแต่จะเสริมการทำงานของฝ่ายทหารตำรวจและฝ่ายปกครองมากขึ้น ร้อยตำรวจเอกเฉลิมยังระบุว่าอยู่ระหว่างหารือกับบริษัทมือถือเพื่อขอให้ปรับสัญญาณโทรศัพท์ในพื้นที่ให้ช้าลงหรือดีเลย์เพื่อลดปัญหาการจุดระเบิดด้วยโทรศัพท์ ที่จังหวัดปัตตานีครับตำรวจบอกว่าศาลอนุมัติหมายจับนายมาซอเรดิรามะและนายอามีนดาเรงคดีลอบวางระเบิดโรงแรม ซี เอส ส่วนนายอิสมาแอร์ดาองถูกออกหมายจับข้อหาร่วมกันยิงทหารอำเภอมายอเสียชีวิตสี่นายโดยมีคนร้ายอีกสิบคนที่ตำรวจทราบตัวแล้วขณะนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอหมายจับนะครับ พักสักครู่ครับกลับมาช่วงหน้าติดตามผลงานนักกีฬาไทยสดจากลอนดอนครับ